สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจนจะมาแชร์มอยเจอร์ไรเซอร์ที่เจนชอบในปี 2022 นี้นะคะ กับ 5 ตัวมอยเจอร์ไรเซอร์ที่ 1 เนื้อดีนะคะ 2 ต้องเป็นแบบมอยเจอร์ไรเซอร์ที่เหมาะกับคนที่กำลังแบบรักษาสิวอยู่นะคะ หรือคนที่สิวขึ้นง่าย ผิวแพ้ง่าย แล้วก็มีความแสบผิวอย่างเจนนะคะ ต้องเป็นมอยเจอร์ไรเซอร์ที่แบบว่าไม่รบกวนการทาครีมกันแดดในขั้นตอนต่อไปนะคะ ต้องเป็นมอยเจอร์ไรเซอร์ที่ทำให้ผิวของเราเนี่ย balance สมดุลนะคะ ไม่มันเกินไประหว่างวันไม่แห้งผากเกินไประหว่างวันจนทำให้หน้าเราแบบโอ้มันแห้งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยก็คือมอยเจอร์ไรเซอร์ที่เจนใช้เนี่ยเจนรู้สึกว่ามันทำให้ผิวของเจนนั้น balance ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเจนขอเคลมก่อนว่าหน้าเจนเนี่ยเป็นผิวอะไรนะคะ เป็นผิวผสมนั่นเองนะคะ คือผิวของเจนตรงแก้มเนี่ยจะมีความแห้งนะคะ ส่วนตรง T-zone เนี่ยจะมีความมันเล็กน้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเจนใช้มอยเจอร์ไรเซอร์นะ เจนก็อยากให้ผิวตรงแก้มน่ะฟูๆหน่อยนะคะ ส่วนตรง T-zone เจนก็จะทาบางๆ ก็จะไม่ทาเยอะนั่นเองนะคะทุกคน ทีนี้ที่อยากจะมาแชร์เพราะว่ามอยเจอร์ไรเซอร์เนี่ยเจนเป็นคนที่แบบ จุกจิกกับมันมากนะคะ เจนไม่ชอบเนื้อที่มันเหนอะหนะเลยนะ เพราะว่าแบบจะเห็นว่าถ้าใครดูวิดีโอเจนมาเจนจะชอบซับความมันที่หลงเหลือของมอยเจอร์ไรเซอร์ออกนะคะ เวลาที่เจนทิ้งไว้ 5 นาทีนะคะ ดังนั้นมันจะเป็นอะไรที่แบบเจนรู้สึกว่ามอยเจอร์ไรเซอร์มันต้องเนื้อดีนะคะ ดังนั้นก็เลยอยากจะมาแชร์ทุกคนในวันนี้นะคะว่ามอยเจอร์ไรเซอร์ตัวไหนที่เจนชอบนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าเนื้อมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ชอบในระดับไหนบ้างนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาที่ตัวแรกกันเลยนะคะ กับตัวนี้ค่ะ นี่คุ้นไหมเอ่ย THE INKEY LIST นั่นเองนะคะ ตัวนี้คือรุ่น Omega Water Cream นะคะทุกคน คือเจนอะรู้สึกอยากใช้แบรนด์นี้ มันมีหลายอย่างมากที่คนเขาแนะนำไม่ว่าจะเป็นตัวของใต้ตาหรือตัวของการผลัดเซลล์ผิวเองก็ดี แต่เจนอยากใช้ตัวที่มันแบบ basic มากๆนะคะ แล้วเจนก็ไป search เว็บไซต์ต่างประเทศว่าเฮ้ยตัวไหนมันน่าใช้ตัวไหนมันใช้ดี ซึ่งเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยเขาแนะนำกันนะคะเขารีวิวกันว่าตัวเนี้ยคือเนื้อดีจริง เจนก็เลยแบบซื้อเลยวันที่มันลดราคานะคะ ก็ตัวนี้ราคาไม่แพงเลยอยู่ใน Sephora นะคะ ทุกคนแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของความเนื้อดีของ Water Cream อะเจนให้ตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งของความเนื้อดี ใครอยากฟินในการทามอยเจอร์ไรเซอร์ที่แบบลื่นปื๊ดไม่ใช่ลื่นแบบน้ำนะ มันลื่นแบบลื่นหัวแตกลื่นน้ำมัน <laughs> คือมันไม่ใช่น้ำมันแบบนั้นนะคะ แต่รู้สึกว่ามันลื่นแล้วมีความสุขในการเกลี่ยมาก คือทาแล้วแบบอุ๊ยลื่นลื่นลื่นแล้วก็แบบวน happy มาก ข้อดีของตัวนี้ไม่ใช่ว่าเนื้อดีอย่างเดียวนะคะ คือตัวนี้มันอ่อนโยนมากสำหรับผิวของพวกเรา คือเขาใส่ ingredient list มาน้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมเนี่ยที่ดีกับสำหรับผิวของเรานะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น Omega Water Cream เนาะ Omega Water Cream เขาใส่ Omega Ceramide Complex มานะคะ มี 369 เขาบอกว่ามันช่วยลดนะคะ การสูญเสียน้ำของผิวชั้นนอก โอเมก้าเนี่ยเป็น fatty acid หรือว่าเป็นไขมันดีในผิวของเรานะคะ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างแบบความชุ่มชื้นความแข็งแรงของผิวนะทุกคน ทีนี้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่แค่ใส่โอเมก้าแล้วดีนะ สิ่งที่เขาใส่มาแล้วบอกเปอร์เซ็นต์ชัดเจนเนี่ยคือกลีเซอรีนเขาบอก 5% Niacinamide 5% Niacinamide หรือวิตามิน B3 นะ มันจะช่วยทำให้ผิวของเราอ่ะ ไม่ใช่ในเรื่องของจุดด่างดำเท่านั้น ไม่ใช่ในเรื่องความระคายเคืองเท่านั้น มันช่วยให้สมดุลผิวของเราอ่ะ มัน balance ด้วย ก็เรียกว่าน้ำมันในผิว บางคนเนี่ยบอกว่าอ่ะบางแหล่งเนี่ยบอกว่า niacinamide เนี่ยช่วยควบคุมความมันของผิวของเราได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเจนจะบอกว่าตัวเนี้ย ถ้าใครอยากได้มอยเจอร์ไรเซอร์นะ แล้วเนื้อดีมากๆ ส่วนผสมน้อย ส่วนผสมดีมากๆเนี่ย ก็รีบไปสอยนะคะ ตัวนี้มักจะหมดสต็อกบ่อยนะคะทุกคน ดังนั้นถ้ามันเติมสต็อกเมื่อไหร่นะคะ เจนแบบท้าให้ซื้อมาลองใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้มันจะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยทาแล้วแบบซึมหายไปเลยไม่ใช่นะคะ แต่มันลื่นมาก แล้วมันจะทิ้งความสัมผัสเป็นแบบเป็นน้ำน้ำเล็กน้อยอะไรเงี้ย แต่มันจะไม่ได้เหนียว มันไม่ได้เหนียวจนแบบว่าฉันจะต้องแบบซับออกเพื่อที่จะลงกันแดดต่อไป บางคนไม่เรื่องมากเนี่ยคือไปต่อได้อย่างมีความสุขนะคะ ตัวนี้คือแนะนำมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันดีกับตัวนี้เลยนะคะโอ้อะไรเอ่ย ศรีจันทร์นะคะ Skin Moisture Burst Gel Cream ตัวนี้เขาบอกว่าล็อกตุนผิว 72 ชั่วโมง ในส่วนของเจนเนี่ย เจนใช้แล้วแบบ เจนว่าเนื้อเขาดีมาก เขาบอกว่าเป็นเจลครีมนะคะ ก่อนอื่นเลยเนื้อเขาอะเป็นเจลครีมที่แบบพอเวลาทาแล้วมันแตกตัวเป็นน้ำกระจายได้ดีแล้วก็ซึมง่าย แม้ว่าจะไม่มีอะไรที่ทำให้ผิวระคายเคืองเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบแอลกอฮอล์น้ำหอมใดๆนะคะ เจนรู้สึกว่าตัวนี้เหมาะกับการใช้ตอนเช้านะคะ คือมันมีความชุ่มชื้นในระดับที่พอดีและทำให้ผิวของเรามีความ balance ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมนะคะ ทุกคนก็จะมีกลีเซอรีน มี hyaluronic นะคะ ซึ่งไฮยาเนี่ยเขาก็จะเติมน้ำให้ผิว กลีเซอรีนเนี่ยก็จะช่วยดึงน้ำจากข้างนอกนะคะ เข้ามาในผิวของเราแล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราด้วย แต่ตัวที่มันดีสำหรับคนที่เป็นสิวอย่างเราใช้ยารักษาสิวอย่างเราก็คือตัว allantoin นะคะ ตัวนี้เขาใส่มานะคะ เขาบอกว่ามีคุณสมบัติในการช่วยสมานแผลแล้วก็กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ ซึ่งการสมานแผลนะคะ มันก็ดีสำหรับเรามากเพราะว่าเราเป็นแผลเป็นกันอยู่แล้วนะคะ พวกแบบ รอยสิวต่างๆใดๆเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็มีตัวช่วยในเรื่องของการ ปลอบประโลมผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากเซนเทลล่าหรือว่าใบบัวบกนั่นเองนะคะ ทุกคนดังนั้นเนี่ย วันนี้เราจะไม่ได้มานั่งเจาะลึกส่วนผสมอะไรกัน แต่เจนจะบอกว่าตัวนี้นะคะ เขาทดสอบกับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายมาแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนที่ผิวเป็นสิวผิวแพ้ง่ายอย่างพวกเราก็ใช้ได้ แล้วก็เนื้อปังด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายคนเคยใช้แล้ว ใครเคยใช้แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะตัวต่อมานะคะเป็นของแบรนด์ไทยเช่นกันค่ะ เป็นแบรนด์ไทยที่ตั้งใจทำมาให้สำหรับคนที่ผิวระคายเคืองนะคะ อ่อนแอแล้วก็แพ้ง่ายอย่างพวกเรานะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นของแบรนด์ไทยที่ชื่อว่า FIIT HYDRO ACTIV Water Cream นะคะ เป็น Water Cream เป็นเนื้อที่มีความนุ่มนะคะ ชุ่มชื้นนะคะ เขามี hyaluronic เนี่ย เป็น Triple Hyaluron นะคือ 3 โมเลกุลนะที่จะช่วยเติมน้ำให้ผิวของเราเนาะจะให้แบบอิ่มฟูอะไรแบบนี้แต่เจนจะบอกว่าตัวเนี้ยมันเหมาะกับคนที่กำลังแบบผิวแพ้ง่ายหรือว่าต้องการการปลอบประโลมผิวจริงๆ เนื่องจากว่า ingredient list ของเขาอะค่ะ หลังจาก water แล้วเนี่ยมันเป็น panthenol เลยนะคะ เขาบอกว่าเขาใส่ panthenol มา 5%นะคะ panthenol นี่แหละจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยแบบมันช่วยปลอบประโลมผิวลดการระคายเคืองให้กับผิวของเราได้ ดังนั้นใครที่กำลังรักษาสิวอยู่ แล้วก็มีความแบบแดงระคายเคือง มีความลอกจากผิวของเราที่เรารักษาสิวเนี่ย ตัวนี้เลยเป็นส่วนผสมที่แบบทำมาเพื่อคนที่กำลังแบบ ผิวระคายเคืองจริงๆอะและเขาก็concern หรือว่าเขาเป็นห่วงมากๆสำหรับคนที่แบบ กำลังรักษาสิวอยู่หรือว่าผิวระคายเคืองอยู่อะไรแบบนี้เขาใส่ niacinamide มานะคะ เป็นรุ่นใหม่เลยเรียกว่า niacinamide PC ช่วยลดการระคายเคืองจากการใช้ niacinamide ถึง 10 เท่า คือ niacinamide ส่วนใหญ่เวลาเราใช้อะค่ะ มันจะให้แบบผลข้างเคียงเนี่ยมันจะมีความแสบได้สำหรับบางคนนะคะ อาจจะมีความแบบรู้สึกวูบร้อนบ้างนะคะ คล้ายๆเวลากับเราใช้แบบวิตามินซีอ่ะมันก็จะมีความแบบร้อนๆได้บ้างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยเขาใช้ niacinamide ที่เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายนะ คือเป็นรุ่น PC นี้เนาะที่มันช่วยลดความระคายเคืองอ่ะ ดังนั้นเวลาเขาเลือกอะไรมาเนี่ยมันสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายจริงๆนะคะอ่ะดังนั้นเนี่ยเจนก็เลยมาแนะนำตัวนี้ว่าใครที่กำลังสนใจการเติมน้ำให้ผิวนะ hyaluronic มี niacinamide นะคะ แล้วก็มี panthenol ในการปลอบประโลมเนี่ย ก็ให้ลองมาดูแบรนด์ไทยตัวนี้ที่แบบว่าตั้งใจทำมากเช่นเดียวกับแบรนด์ไทยอื่นๆนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะกับ Clinique Moisture Surge นั่นเองค่ะ ตัวนี้เจนใช้รุ่น 100 hours นะ หรือรุ่นแบบชุ่มชื้น100 ชั่วโมง คือใช้จะหมดแล้วจนต้องนำมารีวิวกันว่า เฮ้ย จริงๆ แล้วตัวเนี้ยมันใช้ดีนะคะ มันใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ตอนเช้าได้ด้วย ตอนเย็นได้ด้วย แล้วก็ใช้มาร์กหน้าได้ด้วย จะรู้สึกว่าเนื้อเขาดีมากๆ แต่อย่าใช้เยอะนะคะ ก็คือทาบางๆนะคะ มันก็จะช่วยแบบว่าทำให้ผิวของเราอะชุ่มชื้นขึ้นได้ เคลือบผิวของเราได้ เขาถึงบอกว่าเอามามาร์กผิวหน้าได้นะคะ คือเวลาที่แบบทาหนาๆมาร์กผิวหน้าได้แล้วก็เช็ดออกแล้วก็แต่งหน้าต่อไปอ่ะตัวนี้ work มากนะคะ ทีนี้ตัวนี้เขาบอกว่ามันชุ่มชื้น 100 ชั่วโมงเนาะ แต่สำหรับเราเราก็ 100 ชั่วโมงมันกี่วันน่ะ เยอะนะหลายวันนะเธอ ก็ดูเป็นเคลมแรงเหมือนกันนะคะ แต่เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ตัวนี้ที่เจนแปลกใจเจนใช้มาจนหมดละจะหมดละ เจนเพิ่งรู้เนาะ มาเปิดแล้วก็จะทำคอนเทนต์ให้กับทุกคนแหละว่าเฮ้ยมันมีส่วนผสมของวิตามินซีด้วย มันเป็นวิตามินซีที่มีประสิทธิภาพสูง มีความเสถียรสูง แล้วก็สามารถอยู่ในน้ำได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้นะ มีวิตามินซี มีวิตามินอ e นะคะ มี hyaluronic acid นะคะ แล้วก็มีตัวของอะโลเวรา Bio Ferment นะคะ ก็คือเป็นการแบบ กระบวนการหมักว่านหางจระเข้ที่จะทำให้โมเลกุลที่แบบตอนแรกมันเป็นโมเลกุลใหญ่ๆอ่ะให้มันมีความขนาดเล็กลงแล้วก็สามารถซึมลงไปในผิวได้ดีมากขึ้นนะคะ มันก็เลยแบบว่าโหเคลมในเรื่องของความชุ่มชื้นมากว่าเฮ้ย Moisture Surge เนี่ยใช้ตัวนี้แล้วหน้าคุณจะฉ่ำหน้าคุณจะฟูขึ้นนะสำหรับเจนเจนรู้สึกว่าเป็นตัวกันตายที่เฮ้ยมันลดเมื่อไหร่มันจัดเมื่อไหร่ ต้องไปซื้อมาตุนนะคะ แล้วก็รุ่นเนี้ยคือแบบรุ่นที่ใหญ่มากๆนะเขาบอกว่าทาไปแล้วอะจากการทดสอบในคลินิกของเขาก็คือมันเพิ่มความชุ่มชื้นทันที 174% นะคะเยอะปะล่ะ และจากนั้นน่ะมันก็จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นไปอีก 100 ชั่วโมงหลายวันนั่นเองนะคะ ก็เฮ้ยตัวนี้ happy เหมือนกันนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้ใช้นำมาใช้เลยเพราะว่าใช้ตอนเช้าก็ได้ ตอนคืนก็ได้หรือมาร์กหน้าในตอนเช้าเช็ดออก แล้วก็แต่งหน้าต่อก็ได้นะคะ ก็ happy เช่นเดียวกันค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ กับตัวนี้เลยกำลังเป็นตัวดังนะคะ Mizumi Skin Barrier Soothing Cream ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเจนรู้สึกว่าส่วนผสมเขาดีนะคะ เลยไปสั่งซื้อมานะ แล้วก็เขาบอกอย่างชัดเจนตั้งแต่หน้าขวดเลยนะคะ แล้วก็การโฆษณาของเขาเขาบอกว่า Good with Acne Treatment นะคะ คือใช้สำหรับคนที่กำลังรักษาสิวอยู่ คือเหมือนเป็นมอยเจอร์ไรเซอร์สำหรับคนที่กำลังรักษาสิวอยู่นั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่าย ผิวระคายเคืองง่าย กำลังรักษาสิวอยู่นะคะ เขาเนี่ยไม่ใส่ส่วนผสมอะไรที่ทำให้ผิวระคายเคืองเลยนะ แล้วเจนก็ รู้สึกว่าตัวเนี้ยไม่ต้องใช้ตอนคืนอย่างเดียวก็ได้นะคะ ตอนเช้าก็สามารถใช้ได้เช่นกัน เนื่องจากว่าเนื้อของเขาดีมาก เขาบอกว่าเนื้อของเขาเป็นเนื้อ soft butter นะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี Auto Adaptive คือสามารถที่จะเปลี่ยนเนื้อเนี่ยให้แบบว่าความชุ่มชื้นปรับไปตามสภาพอากาศได้นะคะ คือมันสามารถที่จะปรับความชุ่มชื้นให้เหมาะสมกับสภาพอากาศที่เจอ เช่น ถ้าเราทาอยู่ในที่แบบร้อนๆหน่อยมันก็ปรับได้ หรือที่หนาวๆหน่อยก็ปรับได้ แต่ว่าจะรู้สึกว่าเนื้อเขาอะดี ไม่เหนอะหนะมากจนเกินไป ตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ก็จะไม่ใช่แบบหุ้ยซึมเร็ววืบไปเลยไม่ใช่นะคะ แต่เนื้อมันดีมาก เนื้อมันเป็นแบบ butter หน่อยๆนะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังรักษาสิวและอยากได้เนื้อมอยเจอร์ไรเซอร์ที่ดีอ่ะก็แนะนำตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ โดยการเคลมหลักๆของตัวนี้นะคะ เขาเคลมในเรื่องของการเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงมากขึ้น ที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ คือในเรื่องของเซรามายนะคะ เขาใส่เซรามายมาเนี่ยประมาณ 5 ชนิดก็คือเซรามายชนิด 1 2 3 5 7 นะคะ มีคอเลสเตอรอลนะคะ มีโอเมก้า 3 6 นะ แล้วก็มีวิตามิน E เขาบอกโอเมก้า 3 กับ 6 หรือวิตามิน E เนี่ยเขาได้มาจากสารสกัดน้ำมันเมล็ดมะเขือเทศ และน้ำมันเมล็ดแคนเบอรี่นะคะ ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการมอบความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ แล้วก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ และเขาก็ยังมีส่วนผสมของ Sweet Corn Extract นะคะ ซึ่งก็ช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคือง แล้วก็ปลอบประโลมผิวเช่นกัน Sweet Corn Extract ก็คือเป็น เมล็ดข้าวโพดหวานนะคะ ก็เป็นการสกัดนะ เป็นในกลุ่มของ amino acid นะคะ มาช่วยเรานะคะ แล้วก็มีตัวต่อปลอบประโลมผิวก็คือ cica เนาะ Madagascar cica นั่นเองนะคะ ทุกคนก็เน้นส่วนผสมที่มีส่วนผสมดีๆ ที่เราได้ยินกันมาบ่อยๆนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวนะคะ ช่วยในเรื่องของความแพ้ระคายเคืองผดต่างๆ ที่มาจาก เขาเรียกว่าอะไรอะสภาวะภายนอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนดังนั้นเนี่ยเขาก็นั่นแหละเขาชูในเรื่องของการใช้กับการรักษาสิว ในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับเจนจะรู้สึกว่าใช้ตัวเนี้ย อ่อนโยนเนื้อดี อันนี้พอละอ่อนโยนเนื้อดีไว้ใจได้นะคะ ก็ mizumi นี่ก็เป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้สูงมากคือแบรนด์ไทยแข่งกันทำสกินแคร์ดีๆเนี่ยเยอะมากนะคะ ดังนั้น ก็ไปลองซื้อแบรนด์ไทยกันนะคะ แบรนด์ฝรั่งก็ดีๆก็เยอะนะคะแรกๆที่แนะนำไปนะทุกคน ทีนี้จริงๆแล้วอ่ะมอยเจอไรเซอร์เจนอ่ะมันก็มีค่อนข้างเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าหลายตัวเจนใช้ให้ดูแล้วมีการอธิบายแล้ว แต่ว่าตัวที่ผ่านมาเนี่ยที่อธิบายไปข้างต้นน่ะยังไม่ค่อยได้พูดถึงนะคะทุกคน ดังนั้นใครอยากได้มอยเจอไรเซอร์เนื้อดีๆแล้ว แล้วก็ลองไปสอยมาดูนะคะ ก็ จัดไปเลย พวกนี้สามารถที่จะใช้สำหรับผิวที่แพ้ง่ายอย่างเราเป็นสิวอย่างเราได้นะคะ ก็นะคะสำหรับมอยเจอไรเซอร์ตอนคืนน่ะเจนก็มีเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นคลิปต่อไปนั่นเองนะคะ ใครที่มีคำถามนะคะ สงสัยตัวไหนแล้วก็ใช้ตัวไหนที่มันดีแล้ว work อยากให้เจนไปลองก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ เพราะว่าเจนอะซื้อมอยเจอไรเซอร์มาอีกเพียบเลยนะคะ ที่มันน่าลองเช่นเดียวกันนะคะ ก็รอรีวิวเหมือนกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะ ใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็ใครอยากเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ